น้อง อันดับแรกเลยนะ การก่ออิฐ ต่อไปเนี้ยเกียงอันนี้ห้ามใช้นะก่ออิฐมวลเบา พี่ไม่ให้ใช้แล้วนะ เกียงใบโพไว้สำหรับตักปูนทราย แถวแรกเราต้องวางปูนทรายก่อนอ่ะวาง ลองดู วางปูนทรายไปก่อน เพื่อปรับระดับงานก่ออิฐมวลเบาแถวแรกเนี่ยเองจะช้าหน่อย พี่ไม่ว่าช้าหน่อยนะ ให้มันได้ระดับมา วิธีการใช้ได้หรือยัง ตั้งแต่เช้าแล้วพี่บอกไปแต่วิธีนี้ได้หรือยังฮะใช้เกียงแมคโครเป็นยัง
เป็นนะครับ
แบบนี้นะ เอางี้พี่สาธิตให้ดูคร่าวๆนะพี่ไม่ได้ลงมือทำมาหลายปีแล้ว ไม่ต่ำกว่า 20 ปีแล้วอ่ะนี่วิธีการทำรูดขึ้นมา สวยงาม เห็นไหมปูนกาวจะเป็นร่องแบบนี้เห็นไหมเนี่ยตัวเนี้ยแน่นเลยแหละห้ามใช้เกียงใบโพใช้เกียงแมคโครอย่างเดียวเอาลองดู แถวแรกปรับระดับให้ดีตินิดนึง จริงๆค้อนเนี่ย เราต้องใช้ค้อนยางรู้ไหมน้อง ต้องใช้ค้อนยางนะวันนี้พี่ไม่ว่า ถือว่าวันแรกอาจจะฉุกละหุกนิดนึงวันแรกนะเพราะอะไรพี่ถึงให้ใช้ค้อนยาง รู้ไหมเพราะอะไร
ไม่รู้ครับ
ไม่รู้ เองเอาค้อนตีตะปูมาเคาะเนี่ยมันทำให้อิฐแตกได้เข้าใจไหมสาเหตุที่พี่ให้ใช้ค้อนยางเคาะตัวอิฐนะคือมันอย่างนี้ ส่วนใหญ่พวกเราจะถนัดใช้ค้อนตีตะปูมาเคาะกันใช่ไหมมาเคาะอิฐคราวนี้มันเป็นหัวเหล็กพอเคาะแล้วอิฐมันแตกนะพออิฐมันแตกแล้วเนี่ยเวลาเราฉาบปูนทับไปแล้วเนี่ยคือสังเกตไหมฉาบปูนเสร็จแล้วเนี่ยพองานเสร็จแล้วเนี่ยมันจะมีรอยร้าวของผนังรอยแตกร้าวของปูน นี่ก็มีส่วนหนึ่งเลยละนะเพราะฉะนั้นวันนี้อนุโลมพรุ่งนี้ต้องเป็นค้อนยางนะให้พี่มีนไปซื้อให้